พี่กิฟพี่เดินออกมาเลยพี่กิฟพี่กิฟ
ไม่ให้กู
พี่เดินพี่
ไอ้นายไม่ให้กูนะ
กำลังจะกด report เลยฮัลโหล
พี่กิฟพี่พี่กิฟใช่ไหมพี่
พี่กิฟพี่พี่พี่อะไรแก้ตัวพี่
ไม่ให้กู
ให้รู้
เอากลัวเต็งนะกลัวเต็งนะ
สีอะไร
สีฟ้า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 
ไอ้ยูกิฟแตก ไปแล้ว
กูสมควรแล้วที่มึงฆ่าตรงนั้นนะพี่เหี้ย
ต่อม
พี่อยู่ห้องไฟคนแรกอะ
ไม่ใช่พี่แน่
ไม่ใช่พี่กิฟต์ยืนให้กูได้กูวิ่งมากับพี่กิฟต์สองคนแรก
แต่แต่ประเด็นคือพี่กำลังกดทำพอกดทำ quest เสร็จปุ๊บมัน report พอดีพี่เลยไม่รู้ว่าใครอยู่ในห้องไฟบ้างแบบพูดจริง
ไม่คือไม่ใช่กูแน่ๆเอางี้ดีกว่า
ไอ้มันตายตรงไหน
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
มันมันอยู่ตรงเอ่อไอพี่ออกมาจากขวามันเลี้ยวซ้ายอะพี่ออกจากจุดเกิดอะมันต้องขึ้นไปข้างบนค่ะตรงนั้นเลยอะ
ไม่ใช่ในห้องไฟใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องไฟ
ห้องไฟวันมา
คือใครใครวิ่งนำหน้าใครวิ่งไปพร้อมอะผมไม่ได้ดู
กูถึงคน
วิ่งไปพร้อมบ้าน
ถึงคนแรกแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นใครวิ่งมาอีกคนนึงไอ้ไม่ไม่รู้ใครตามกูมามีใครใครเห็นกูเมื่อกี้ไม่มีใช่ปะ
กูไม่เห็นกูวิ่งกูวิ่งมาแล้วกูเห็นพี่บ่วงอยู่ใน
เพราะเพราะว่าเหมือนเหมือนกูเห็นเหมือนกูเห็นสีนึงทับตัวกูไปแล้วก็แล้วก็ปุ๊บ report ขึ้นแต่ไม่ใช่กูกับพี่กิฟต์แน่ๆไอ้ตัวเมื่อกี้เพราะว่าพี่กิฟต์พี่พี่กดไฟอยู่
เพราะว่ากูออกมาคนสุดท้าย
พี่วิ่งไป reactor
โอ้ยเสียงพี่กระตุก
พี่บอกพี่บอกกระตุกพี่บอกบอกพี่บอกด้วย
อะไรอยู่พี่
พี่บอกเอเลี่ยนไง
ไฟดับ
ผมว่าผมว่านะมันถึงคิวที่แอมมันเป็นคนชั่วแล้ววะไอ้แอมมันเป็นคนชั่ว
มันเป็นไงไหน
เอาไปไอ้ไอ้ไอ้ไหนเอาใครไหนเอาใครให้พูดเลย
ผมว่าผมว่าไอ้แอมเนี่ย
เอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนะ
skip ไป skip ไป skip
skip
แอมมันกำลังเลนสิบ
ไอ้ไหนแม่
skip ดีกว่า skip ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหมดผิดแพ้เลย
แดงน้ำเงินเขียวแดงแดงแดงฟ้าเขียวแดงฟ้าเขียว
แดงฟ้าเขียวแดงฟ้าเขียว
ไม่ใช่ เขียว ดำ นับแรกไม่มีใครกด sabotage แบบ ไม่มีใครกด
อ้าวไฟพี่เดินมาพอดีทำไมไฟฆ่าไปเร็วๆแบบนั้นเลยนะมันไม่ถูกต้องเลยนะไฟ
เมื่อกี้ไฟพุทธออกมาจากท่อเลยพี่บวก
อ๋อถ้ากันได้ไฟก็เออได้แค่ไฟคนเดียว
ไฟพุทธออกไว้ฆ่าเลย
ไฟ
พี่ดูพี่ดูแอดมินอยู่แล้วแบบไอ้จำนวนคนตรงห้องไฟมันแปลกๆพี่เลยเดินมาดูไฟแม่งแบบเฉือน
มันไม่พุทธออกมาต่อหน้าเลยพี่เมื่อกี้
จบยังวะ เดี๋ยวไฟแบบมันแบบเวลามันโดนจับได้แล้วมันแบบ ที่นี่ทำยากอ่ะ ไม่ชอบเลยอะ ไอพี่พี่บวกเห็นผมผมปะ
เจอ
เห็นเห็น
ศพตรงสามแยก
แจ๊บแจ๊บตะกี้นี้พี่กับกิ๊บกับว่านอยู่ด้วยกันสามคนแล้วทำ quest แล้วขึ้นหมดสามคน เพราะฉะนั้นก็น่าจะบูม
โอ้โห
แจ๊บ
โอ้ฟังเพลงเลยใส่หลายป้ายสีอ่ะ
ไม่ฟังก่อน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 
ไฟนะพี่ตอนแรกที่ผมเห็นลงไปอ่ะผมเห็นพี่ผมวิ่งมาขึ้นมาผมก็เลยไปดูแล้วผมก็วิ่งไปตรงที่ซ่อมไฟอ่ะอันนี้ศพอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงสามแยกอ่ะไม่รู้เลยว่าไง
ตะเกียมีพี่มีกิฟมีว่านอยู่ด้วยกันที่ห้อง reactor ใช่ป่ะแล้วแจ๊บอ่ะเดินมาด้วยแต่ว่าแจ๊บอ่ะเดินออกไปก่อนใช่ป่ะ
อ่าเพราะผมผมเห็นที่ผมวิ่งขึ้นมาไงผมก็เลยวิ่งออกไป
ประเด็นก็คือก่อนที่จะเข้ามาเจอกิฟกับว่านอ่ะพี่ไปดูบูมที่ห้องสแกนบูมสแกนอยู่ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นน่ะน่าจะเป็นแจ๊บ
อ่ามันหลายหลายแจ๊บเลยแหละ
ใช่ที่พี่จะบอกก็คือเป็นบูมไม่ก็แจ๊บ
แต่หัวใครก่อนพี่
พี่เห็น
เอางี้เดี๋ยวเสียสละชีวิตให้แล้วหมดแจ๊บต่อด้วย
ไม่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 บวชแจ๊บก่อน
บทผิดแล้วมันแพ้เลยนะ
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้แจ๊บยา
มันเหลือแค่
แจ๊บไปไปแจ๊บก่อนแจ๊บ
เออแล้วมาแล้วมา
เฮียแจ๊บขับแล้ว
มาพงมาแพ้เลย
ไฟไฟมันมุดเข้าออกมาไฟ
กูปิดกูกดปิดไฟแล้วก็แบบแจ๊บของพี่ยังแจ๊บ
ใช่คือ
ที่ท่อมันซัดอ่ะ
เนี่ยผมแบบเยอะไฟออกมาทำไมวะเนี่ยมันออกมาเลยอ่ะ
เฮ้ย
คิดอยู่ว่าทำไมผม
วันนี้ไม่ใช่วันของผมว่ะมันโดนฆ่ารัวๆเลย
เชียร์พี่หวงเล่นดอทกันดิพี่
พี่กิฟไม่ล่าท้าผีก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่สักหน่อยพี่
เฮ้ย
เมื่อกี้ใครใครอยู่ไหนบ้างอะ
ผมอยู่กับพี่ไฟกับใคร
ผม
อยู่กับพี่บวง
ผมมีไวไฟกับอ้ำ
เดี๋ยวนะใครใครเดินตัดทางผ่านพี่ไปนะเมื่อกี้หน้ามอสปะ
พี่ผมเจอตรงไหนนะ
ไม่ผมเข้าทางขวาไป
ยังไม่บอกยังไม่บอกขอฟังที่อยู่ของแต่ละคนก่อน
ตอนนี้ผมผมวิ่งย้อนกำลังวิ่งย้อนกลับ
คือผมวิ่งออกมาหลังสุดแล้วไอ้ไฟไอ้ไฟน่าจะคิดว่าผมฆ่าใครสักคนมั้งมันก็เลยเดินย้อนไปไปดู
ไป เลยผมเลยเดินย้อนไปดู
อยู่กับใครวะ
ไม่ไม่ไม่มีใครตายก็ผมเดินออกมา
ยืนยันกันได้อ่ะเดี๋ยวนะบูมอยู่ไหนนะ
อยู่อยู่คนเดียวอยู่ห้องซ้ายมือห้อง emergency อ่ะ quest อะไรไม่รู้อ่ะมันน่าจะปิดภาพไม่รู้
ซ้ายหรือขวาห้อง
ซ้าย
ให้ที่มันเอ้ยให้ไปจับไอ้นี่ให้ไปเอาไอ้นี่ป่ะไอ้อะไรนะที่รถ
ไม่รู้อ่ะมันมันมันไม่ใช่ไม่ใช่มันเห็นเป็นรูปภาพอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนจะปิดภาพเลย
เอางี้มีมีใครวิ่งนำ
คุณรู้แล้วคุณรู้แล้วคือว่ามันมีคนหนึ่งแขนอยู่วะวะ
เปล่านี่ไม่ได้แค้นอะไรเลย
ไหนไหนอยู่ไหนไหนไหนอยู่ไหน
ผมอยู่แรกเลยพี่ผมรอฆ่ามันอยู่ตั้งแต่แรก
พี่บอก ผมขอรู้
ฮะอ้ำอยู่ไหน
ตรงไหนพี่
แป๊บนึงนะรอรออ้ำกับมอสใช่ป่ะอ้ำอยู่ตรงไหนนะ
ไม่อ้ำอ้ำอ้ำอยู่กับผมกับไอ้ไฟ
กับมอสอ่ะ
ผมเข้าขวาไปหลังจากพี่แล้วพี่ก็วิ่งออกไปอ่ะ
ผมเพิ่งแยกจากพี่มอสเมื่อกี้
อยู่บนสุด
ผมวิ่งผมวิ่งขวาตรงขึ้น
ตรงห้องโอสอง
ตรงขึ้นแล้วก็เลี้ยวขวา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มอสไม่ใช่พี่บูมไม่ใช่
คือคือ
ไม่ใช่มีกระตักไม่ใช่แจ๊บ
คือพี่
อยากจะบอกว่าฆาตกรอ่ะฆ่าแล้วมุดหลุมนะอันนี้อันนี้เป็น information ชัวร์ๆเพราะว่าตอนแรกพี่ดูแอดมินข้างบนสุดมีสองคน
ไม่พี่เดินผ่านตัดผ่านมอสมาแล้วพี่ก็เดินขึ้นไปแบบพอเห็นมอสพี่ก็เดินตามมอส
ไม่ใช่พี่มอสกับพี่บูมแน่ๆ
แล้วพี่เดินตามผ่านมอสไปแล้วเดินเจอพี่บวงพี่บวงก็เดินกับพี่ไปข้างบนเจอศพ
อันนี้ไม่ใช่ผมไม่แน่เพราะว่าตอนเริ่มมาผมอยู่ตรงนั้นพี่สรุปพี่จะตรงไหนนะพี่บวง
นี่คือบวง skip เหรอ
ผมวิ่งผมวิ่งย้อนไปซ้ายล่างสุด
คือคือคือที่นั่งใส่ก็มีไออาร์เธอร์พี่กิฟต์แล้วก็
ไม่กูกูอยู่กับพี่บวงแล้วก็เดินกับกับ
พี่บวงพี่บวงไอพี่บวงพี่กิฟต์อยู่ด้วยกัน
ก็ไออาร์เธอร์ก็ไอบอส
อะไรกูมีอะไรสำคัญจะบอกแต่ไม่เป็นไร
ตรงไหน
ในห้อง reactor สอง สองศพ
แล้วก็ตาย
ไอ้แจ๊บไอ้ที่แจ๊บตายไปแล้ว
พี่ไฟอะคนดี
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้
พี่พี่บูมคิดว่าผมว่าพี่
ใช่เขาเพิ่งวิ่งผ่านไปสองคน
เออพี่บูมกับทากะเพิ่งวิ่งผ่านไป
ใช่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 
แต่ว่า
เดี๋ยวเพิ่งนี่นี่นี่ทากะเป็นคนเจอศพเลย
ใช่ก็เจอด้านซ้ายห้อง reactor
แสดงแสดงว่าต้อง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 คนที่วิ่งลงลงลงออกไปดิ
พวกพี่อะไรผมวิ่งมากับ
ไม่
พี่บูมคิดว่าผมว่าพี่บูมคิดว่าผมว่าไม่ใช่
ก็ก็มันเป็นศพที่อยู่ข้างใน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 ประตูที่อยู่ห้องเฮียน่ะ
ไอ้นี่เองเปล่า
ใครใครออกมาใครออกมาจากหน้าข้างบนบ้าง
ไอ้ไฟไฟกับใครวะ
ออกไปสองคน
แล้วพี่แล้วพี่บูมกับทากะวิ่งเข้าไปห้องนั้นสองคนแล้วไอ้อ่ะอ่ะไอ้มอสไอ้มอสไก่นะอยู่ไหน
กูอยู่ขวาทำ quest ไอ้เหี้ยที่มันทำยากๆไอ้ไอ้กดน้ำ เอ สอง บี สอง
ผมว่านั่นแหละพี่กิฟต์กับพี่บูมอ่ะ
โอ้โหพี่บูมคือฟังนะขึ้นมาปุ๊บอะอยู่ห้อง reactor แบบมันสองศพอะมันมันมันยากมากแล้วพี่บูมเออแล้วสองศพแล้วพี่บูมอะแล้วพี่บูมพี่บูมไม่ไม่ได้เดินขึ้นมาไม่ได้เดินเข้ามาในห้องเลย
ไม่ใช่ไม่
ไอ้ไหน ไอ้มอส
ผมวิ่งทำห้องตอน
ไอ้ไฟก่อน
ไอ้ไฟก่อน
ไม่พี่ไฟคนนี้
ไม่ใช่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 
พี่ไฟทำ quest ฮัลโหล
กูทำ quest แบบเยอะ
ว่าไฟไงอ้าวมาถูกแล้วล่ะ
บูมไป
กูขึ้นไปกูเจอ
บูมไป
ไม่เห็นศพนะกูไม่เจอศพนะ
พี่
มันไม่มันไม่ถูกต้องอ่ะอันนี้แบบเรากำลังจะแพ้แบบแพ้เหี้ย
ๆเออ
เหรอ
ไม่ใช่
แต่กูขึ้นไปกูไม่เจอศพนะแต่กูเห็นว่ามันมีสองศพอ่ะ
คือมันสองศพอ่ะผม
แต่ไม่ดี
ๆสามคน
ไอ้ไฟเนี่ยเป็นตัวที่อันตรายที่สุด
ไอ้ไฟก่อนแล้วกันเอาไงดีวะ
ไอ้ไฟไอ้ไฟก่อน
ไม่ไม่คือเป็นเป็นที่บูมแล้วเป็นที่บูมแล้ว
ไม่ใช่ก็พี่ไม่ได้เจอศพแต่เห็นถ้าเก่าเจอสองศพ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
โชคดี
แพ้แล้วใช่ป่าวะใช่แล้ว
คนเดียว
จบจบไป
คุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน
เหลือคนเดียวพี่ไม่มีอะไรยาก
ไม่มีอะไรยาก
ไอ้เหี้ยมันมันจะไปสองคนไหนวะไอ้เหี้ย
ก็เอางี้พี่พี่เดินเข้าไปพี่ไม่เจอศพแต่พี่เดินไปกับทากะแล้วแบบ
ผมวิ่งผมวิ่งไปกดไฟแล้วผมวิ่งกลับมา
ไอ้ห่ามันไม่ทันแล้วอะคือมันเดินเข้ามาแล้วมันสองศพ
แค่ไหนวะเนี่ยกูหลอนด้วยหมดแล้ว
พี่บูมเชื่อใคร
พึ่งนะ
พี่บูมเชื่อใครผมเชื่อคน
ไม่พี่ผมผมเชื่อผมว่าต้องเป็นคือหัวพี่กิฟออกไปก่อนพี่แบบ
เอาไปเป็นกู
ไม่ไม่ตอนนั้นกูว่าแม่งเหลือสองคนแน่เลยเพราะว่าเมื่อกี้แจ๊บมันบอกว่าไอ้เมื่อกี้แจ๊บมันหลุดว่าเราเราหน้าแพ้แล้วอะ
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วใช่ป่าวะ ใช่ละ
ถ้าแพ้แล้วแสดงว่ามันต้องเหลือสองคนเว้ย
ว่า
ว่าไม่ว่าไม่ใช่ไฟกับไอ้อ้ำละเพราะว่าเมื่อกี้แจ๊บมันหลุดออกมามันพูดอะแสดงว่าแสดงแสดงว่าเราแบบจะแพ้แล้วเว้ยมันต้องเหลือสองคนอยู่อะ
ไม่พี่แล้วพี่มั่นใจได้ไงว่ามันไม่ใช่แบบว่าการเล่นใหญ่ที่แบบเหมือนกับให้คนนึงให้ให้เราเชื่อมันมีสองคนอะ
พี่อ่ะเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ใครวิ่งไปทำไฟกับผม
พี่เออ
อ่ะที่ให้ผมทำไฟคือผมที่ผมคิดตอนนั้นคือมึงต้องรีบทำไฟแล้วแม่งต้องรีบกลับมากด emer เว้ย
ก็ใช่ก็ก็ไปทำไฟด้วยกันแล้วก็กด emer
อ่ะถ้าพี่ถ้าผมก็เป็นคนกดถูกป่ะผมวิ่งไปคน
ไม่มันไอ้นี้มันมันมันไม่ได้แบบมันไม่มันไม่ได้ขนาดนั้นอันเนี้ยมันมันมันคือช็อตที่แบบไปเจอแบบมันสอง
ใครดีวะ
ไม่พี่แต่แต่แอมพูดมีเหตุผล
หลอนแล้วอะ
เดี๋ยวเพิ่งเจอสองศพจริงเขาบอกว่าหรือเจอศพเดียวแล้วฆ่า report เอง
สอง สองศพก็ก็เป็นก็ไม่ใช่ก็เป็นสองศพก็เป็นเป็นในไฟ
ใครผมก็เชื่อพี่
ไม่คือ
เป็นใครวะ
พี่บูม
เป็นบวกบวกกับแจ๊บเออ
อยู่ใครนะตอนกับใครเห็นอยู่กับใครนะ
ตอนพี่กิฟต์โหวตที่แล้ว
ไม่ไม่ไม่พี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 ่ไม่ได้เจอศพคนคนละทาง
มันอาจจะฆ่าสองสองที่แต่พี่กิฟต์บอกสองศพ
มันที่เดียวกันสองศพไม่ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกสองศพไอ้อ้ามั่วแล้วอันนี้
แล้วอะ
ไม่ skip
ไม่รู้อะ
อ่ะถ้ากล่าววะว่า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 โดนจุกว่ะกูหักกาแล้วมันจุกกู
ไม่
ใช่เหรอไม่รู้
ไอ้เชี่ยอ้ำ
ไป
ไอ้เชี่ยแม่งแบบมั่วแล้วแบบเสือก
อุ้ย
ผมวิ่งไปทำอันบนอ่ะ
กูวิ่งลงมาทำอันซ้ายซ้ายล่าง
ก็เหลือคนเดียวป่ะ
ไม่ผมรออยู่ตรง emergency ไอพีเตอร์ดี
ผมกด
เชื่อกูเออเชื่อกูกูรอตอนแรกแล้วมันขึ้นมาแบบกดไม่ได้
อ่ะไอ้บอสใช่เหรอ
จริงขอร้องจริงๆ
กูไอ้เหี้ย
ไม่ผม
แล้วไม่จบแล้ว
ขอร้องขอร้อง
มือกูเองเลยอ่ะมึงจำเอาไว้นะ
ไอ้เหี้ยไอ้แจ๊บมึงถ้าเกือบกูเกือบ perfect game แล้ว
มันอะไรนั่นไม่ใช่เหรอมันมันฆ่าผมคิดว่าฆ่าได้เลยมันติด cooldown นานเหรอ
พี่กิฟต์จริงด้วยเห็นไหม
กู
ฆ่ากี่วิพี่
ไอ้เหี้ย
กูสาซื้อใจบูเบลได้แล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้รีบหมดไป
ก็เก๋แจ๊บมันหลุดไว้เลยแบบเรารู้สึกแบบแถลงทำแรกแล้วแรกทำแรกแจ๊บมันหลุดพูดออกมาแค่ละ
เออ
ไม่มันติด cooldown กี่วิ
ไม่ไปไหนๆเพราะว่านั่นแหละ
มันติด cooldown นานอยู่ประมาณประมาณว่าพอ emergency กดมันจะเหลือประมาณสักสิบกว่าวิอ่ะเออมันก็ไม่ได้
ไม่ไม่คือคือถ้าเป็นสถานการณ์